ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรานะครับ เจริญกรุงพระเครื่องนะครับ ใน อี พี ที่ สามสิบเก้า นะครับ สนใจพระเครื่องเจริญกรุงนะ ติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า สอง สอง หก หก สี่ แปด หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด เก้า สอง สอง หก หก สี่ แปด หนึ่ง นะครับ เรามีบริการส่งฟรีนะ เก็บเงินปลายทางสำหรับท่านที่ไม่สะดวกในการโอนนะครับ สนใจรายการไหนทักกันเข้ามา ปิดได้ปิดเลยนะครับ ดูกันให้ชอบชมกันให้ใช่นะ แล้วพี่ๆท่านใดนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดถูกใจให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการรับชมคลิปนะครับ ทำคลิปต่อๆไปนะ เรามาดูรายการแรกกันเลยดีกว่านะครับ อ่า อ่า ยังไงก็ดูกันให้ชอบชมกันให้ใช่นะ ดูกันนะครับ มวลสาร อ่า แจมแจม สวยๆนะ สนใจรายการไหนก็ทักกันเข้ามานะครับ อื้อหือ มวลสารเนื้อ ดูครับ ถูกตาต้องใจรายการไหนนะ ทักกันเข้ามา ดู โอ้โห เม็ดเขียวเม็ด ดำเม็ด กวดนะครับ โอ้โห ดูด้านหลังนะ ดูครับ อือหือ ลายแบบนี้เลยนะ อ่า พิมพ์ใหญ่นะครับ สวยๆอย่างนี้นะ จัดกันเข้าไป สี่ร้อย บาทนะครับ รายการแรกเลยนะครับ วันนี้ พี่ๆท่านใดนะ สนใจปิดได้ปิดเลยนะครับ สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับ รายการแรก อ่า ดูกันให้ชอบนะครับ ทักเข้ามาเลยนะ สี่ร้อย บาท เจริญกรุงพระเครื่องนะครับ อ่า ต่อไปเป็นรายการที่สองนะครับ รายการที่สองนะ อือหือ อ่ะ ดูมวลสารครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่า สนใจรายการไหนทักกันเข้ามานะ ปิดได้ปิดเลยนะครับ อืม พี่ๆดูสนใจรายการไหนก็ทักกันเข้ามาเลย ดูมวลสารครับ เนื้อก้นครกนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ดูด้านหลังนะ อื้อหือ สวยๆแบบนี้ปิดได้ปิดเลยนะครับ พี่ๆ อ่ ปิดได้ปิดเลย อ่ะ รายการที่สองนะครับ สี่ร้อยบาทนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สามนะครับ รายการที่สามนะ อืม สวยๆแบบนี้ต้องมีถูกใจกันบ้างนะครับ ถูกใจรายการไหนก็ปิดกันเลยนะครับ ทักกันเข้ามานะ เจริญกรุงพระเครื่องนะครับ อี พี ที่สามสิบเก้าแล้วนะครับ วันนี้ นะ แบ่งปันกันไปนะครับ กรวดหินดิน หยกเขียวนะ มวลสารมีครบ น้ำมันตังอิ้วนะ มีครบเลยนะครับ อ่า ครับ รายการที่สามนะ สี่ร้อยบาทนะ พี่ๆท่านใดปิดได้ปิดเลยนะ ถูกใจรายการไหนก็ทักกันเข้ามานะ อ่า สี่ร้อยบาทครับ รายการที่สามนะ ต่อไปเป็นรายการที่สี่ครับ รายการที่สี่นะ อือหือ สวยๆแบบนี้ อ่า ดูครับขอบมน ขอบซุ้มแก้วมนมนอย่างนี้สวยๆแบบนี้อกนูนล่องลึกมากเลยนะครับ ดูกันช้าๆชัดๆนะ พิมพ์ใหญ่ เด่นชัดมากเลยนะครับ อือหือ โทษครับ สวยจริงนะ อ่ะ สี่ร้อยบาทนะครับ รายการนี้ ปิดได้ปิดเลยนะ ดูด้านข้างนะครับ รอยยุบยุบย่นย่นอย่างนี้เลย อ่า ดูด้านหลัง มวลสารเพียบครับ ทักกันเข้ามานะครับ รายการ ละสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับ อ่า มวลสารประมาณนี้พี่ดูครับ ดูความลึกความคมนะ ปิดได้ปิดเลยนะครับ อ่า สวยมากครับ รายการที่สี่นะ สี่ร้อยบาทนะครับ รายการที่สี่นะครับ อืม อ่า ดูครับ อืม พี่ๆท่านใดนะครับ เพิ่งเข้ามารับชมนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ รายการที่ห้านะครับ ดูมวลสารครับ สวยแบบนี้เลยเนื้อเก่งแกร่ง ปิดได้ปิดเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ด้านหลังเนื้อมวลสารด้านหลัง อ่าแล้วขอขอบคุณสมาชิกเก่าๆด้วยนะครับ ที่รับชมอยู่ตลอดเวลานะครับ ผมขอขอบคุณจริงๆนะครับ ที่ยังกดติดตามกดกำลังใจให้กันอยู่เสมอนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมอยู่อยู่นะครับ อ่ารายการที่ห้า สี่ร้อย สี่ร้อยบาทนะครับ ทักกันเข้ามานะครับ สี่ร้อยบาทนะครับ อ่า ต่อไปเป็นรายการที่หกนะครับ รายการที่หก อ่านี่ครับ สมเด็จเกศไชโยนะครับ พิมพ์เจ็ดชั้นนะ สนใจพระสมเด็จเกศไชโยนะทักกันเข้ามานะครับ เนื้อแบบนี้เลยนะครับ สวยๆหนึบๆอย่างนี้เลยนะครับ มวลสารเพียบเลยนะ อ่า พกติดตัวไว้นะครับ พระสมเด็จ ดูด้านข้างนะ มวลสารด้านข้างนะครับ ดูด้านหลังนะ โอ้โห สวยๆอย่างนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ ดูครับ มวลสารด้านหลัง ปิดได้ปิดเลยนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจนะ ทักกันเข้ามานะครับ ดูครับ เนื้อแบบนี้เลยนะครับ อ่า ต้องปิดกันนะครับ อ่า สี่ร้อยบาทนะครับ สมเด็จเกศไชโยรายการที่หกนะครับ อ่า รายการที่หกนะ อันนี้ไม่เห็น ช่องนะ แต่เป็นรายการที่หกนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ด อ่า ดูครับดูมวลสารอ่ะดูเนื้อกันครับ อ่าพี่ๆท่านใดนะทักเห็นแล้วทักกันเข้ามาได้เลยนะสนใจรายการไหนนะครับ ชอบรายการไหนก็ทักกันเข้ามา รายการที่เจ็ดนะครับดูกันช้าๆชัดๆนะครับ ดูกันให้ถูกใจเลยนะ ดูเนื้อครับมวลสาร อ่าภาพแจ่มๆนะครับ ดูนะ ดูเนื้อด้านหลังนะครับมวลสารด้านหลังนะ ดูกันช้าๆชัดๆชอบรายการไหนทักกันเข้ามานะ อ่า สี่ร้อยบาทครับรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดก็สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับ มวลสารประมาณนี้เลยนะ ต่อไปเป็นรายการที่แปดครับ อืม รายการที่แปดมาแล้วนะครับมวลสารแน่นๆหนึบๆอย่างนี้เลยนะโอ้โห สวยๆหนึบๆอย่างนี้เลยพี่ๆท่านใดที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ชอบรายการไหนปิดได้ปิดเลยนะครับ อ่า สวยๆจริงๆนะครับเนื้อมวลสารแน่นๆหนึบๆนะดูครับ เนื้อแกร่งมากนะ อ่า สี่ร้อยบาทนะครับ สี่ร้อยบาทรายการที่แปดนะครับ นี่เลยครับมวลสารดูรูปดูทรงนะสวยๆแบบนี้นะครับ แกร่งมากครับมวลสารเนื้ออ่าต่อไปเป็นรายการที่เก้านะครับ รายการที่เก้า อ่า อือหือ ดูครับกากเพชรครับผงตะไบกากเพชร โอ้โหดูซุ้มครับ ทรงสวยนะ รายการที่เก้านะครับ ดูขอบข้างนะครับดูกันช้าๆชัดๆ ให้ดูให้ถูกใจนะ ดูโอ้โห ผงตะไบเพียบเลยนะครับ ปิดได้ปิดเลยนะครับ รายการที่เก้านะครับ มวลสารขนาดนี้ สวยๆขนาดนี้นะครับ สี่ร้อยบาทไม่แพงนะครับ อ่า สี่ร้อยบาทนะครับ รายการที่เก้านะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบนะครับ ดูรายการที่สิบนะครับ อย่าลืมนะครับ ท่านที่รับชมนะครับ ดูรายการไหนนะ สนใจรายการไหนนะ ทักมาได้นะครับ อ่า เราก็พยายามคัดหานะครับ มวลสาร แน่นๆหนึบๆมาให้นะครับ เผื่อท่านจะชอบรายการไหนก็ทักเข้ามาหาเราได้เลยนะครับ เจริญกรุงพระเครื่องนะครับ สนใจรายการไหนพี่ๆทักเข้ามาหาเลยนะครับ โทรกันเข้ามาก็ได้นะครับ ปิดบอกปิดคำเดียวเท่านั้นนะครับ อืม ปิดบอกปิดเลยนะ อ่า ครับ รายการที่สิบนะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับ อื้อหือ พิมพ์สวยมาก สวยๆแบบนี้ครับ สนใจทักกันเข้ามานะ ดูมวลสารดูกันให้ช้าๆชัดๆเลยครับ อืม ดูครับ ดูมวลสารนะ ถูกใจมวลสารแบบไหนนะ ทักเข้ามาได้เลย พิมพ์ทรง ดูครับ นั่น ดูให้ช้า ดูให้ชัดๆ อ่า ถูกใจจะ ทักเข้ามาเลยนะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับ อ่า เจริญกรุงพระเครื่องนะครับ อือหือ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่า รายการที่สิบเอ็ด สี่ร้อยบาทนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสอง อ่า อือหือ ครับ รายการที่สิบสองนะครับ นี่เลยนะครับ มวลสาร โอ้โห รอยยุบรอยย่นของ ด้านข้างนะครับ อ่า เดี๋ยวดูช้าๆชัดๆ อ่า เราพยายามทำภาพให้ เห็นชัดกันนะครับ พยายามดึงกล้องให้ชัดนะครับ เพื่อให้ท่านถูกใจแบบว่าดูกันช้าๆชัดๆไปเลยนะครับ อ่า ดูครับ ดูให้ช้าๆชัดๆนะ สนใจรายการไหนทักเข้ามาเลยนะครับ รายการที่สิบสองนะครับ สี่ร้อยบาทนะ อ่า สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับ รายการที่สิบสอง ต่อไปเป็นรายการที่สิบสามนะครับ อ่า รายการที่สิบสาม อ่า ก็เช่นเคยนะ ดูกันให้ช้าๆชัดๆ อกนูนร่องลึกนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ อืม ชอบรายการไหนทักเข้ามานะ ดูกันแล้ว ปิดคำเดียวนะครับ ปิดคำเดียวเท่านั้นนะครับ ถึงจะได้ไปนะครับ อ่า โอ้โห มวลสารด้านหลังนะ ดู ชอบองค์ไหนรายการไหนทักกันเข้ามานะครับ พี่ๆท่านใดสนใจอย่าลืมนะครับ ปิดคำเดียวเท่านั้น อ่า รายการที่สิบสาม สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับ อ่า ต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่นะครับ รายการที่สิบสี่นะ อ่า เรามาดูมวลสารกันดีกว่านะครับ อือหือ สมเด็จเกศไชโยนะครับ ลืมพูดไปนะครับ พี่ดูเนื้อครับ ดูมวลสารนะ โอ้โห แน่นๆหนึบๆอย่างนี้เลยครับ ถูกใจมากๆเลยครับ อ่า ดูกันให้จบคลิปนะครับ ถูกใจรายการไหนทักมาหาเลยนะครับ เจริญกรุงพระเครื่องนะครับ อ่า ดูกันให้ชอบชมกันให้ใช่เลยนะฮะ อ่า ทักกันเข้ามานะครับ กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ๆนะครับ ที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับ อ่ะ สี่ร้อยบาทครับ รายการที่สิบสี่นะครับ ปิดบอกปิดนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบห้านะ รายการที่สิบห้า อ่า เนื้อเก่งๆอย่างนี้นะแตกลายงานะแตก สวยๆแน่นๆอย่างนี้นะ รายการที่สิบห้านะครับ สนใจทักเข้ามาได้เลยนะ ดูมวลสารด้านข้างนะครับ อือหือ ดูนะครับ มวลสารด้านข้างสวยๆแน่นๆอย่างนี้เลยนะครับสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สิบห้านะครับ อ่า ต่อไปเป็นรายการที่สิบหกนะครับ รายการที่สิบหก อ่า นี่เลย โอ้ครับมีผงตะไบอีกองค์นึงนะครับ สนใจรายการไหนทักเข้ามาเลยนะ เรา หาพระเนื้อแกร่งๆเนื้อแน่นๆหนึบๆมาให้ท่าน ได้รับชมนะครับ ถ้าสนใจรายการไหนก็ปิดกันเข้ามาเลยนะครับทักกันเข้ามาปิดกันเข้า เข้ามาได้เลย เราแบ่งปันกันไปนะครับสี่ร้อยบาทนะผมว่ามันไม่แพงเท่าไหร่หรอกครับ ถูกตาต้องใจนะองค์ไหนนะปิดได้ปิดเลยนะครับ ชื่นชอบองค์ไหนก็ปิดได้ปิดเลยทักกันเข้ามา รายการที่สิบหกนะครับ อ่าสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับอ่า ต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่สิบเจ็ดนะ โทษทีนะไม่ไม่ได้พิมพ์เลขเข้ามานะ อือหือรายการที่สิบเจ็ดนะโอ้โห เนื้อไม้หลุดนะครับแห้งหลุดเข้าไปนะ มวลสารเยอะอย่างนี้นะครับ ดูครับเก่งแกร่งมากอ่ะดูมวลสารดูเนื้อเก่งแกร่งจริงๆนะครับ ดูเนื้อด้านหลังครับโอ้โหมากด้วยน้ำมันตังอิ้วนะ มวลสารประมาณนี้เลย อ่าอย่าลืมนะครับฝากพี่ๆทุกท่านด้วยนะปิดได้ปิดเลยนะครับ สนใจรายการไหนก็ทักกันเข้ามานะเจริญกรุงพระเครื่องนะครับยินดี ต้อนรับทุกคนนะครับ ทักกันเข้ามานะถูกใจรายการไหนยินดีให้คำตอบนะครับ อ่า ยินดีถ่ายรูปเข้าไปนะครับ ถ้าสนใจรายการเพิ่มเติมนะ ดูมวลสารดูอะไรอย่าง ให้ผมถ่ายรูปเข้าไปผมก็ ถ่ายให้นะครับ สี่ร้อย บาทนะ รายการที่ สิบเจ็ด นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ปิดคำเดียวเท่านั้นนะ ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายนะครับ รายการที่ สิบแปด นะครับ ดูครับมวลสารนะ ผงตะไบนะครับ อืม รายการที่ สิบแปด นะครับ สนใจรายการไหนรายการสุดท้ายแล้วนะครับ ทักกันเข้ามาได้เลยนะ อ่า ดูด้านข้างครับ ดูครับ ดูเก่งๆอย่างนี้เลยครับ แน่นๆอย่างนี้เลยนะ อือหือ ข้างออกคล้ายๆเนื้อกายศาสตร์เลยนะครับ อ่า ดูครับ แน่นๆหนึบๆอย่างนี้เลยนะ สวยๆแบบนี้นะ ปิดได้บอกปิดเลยนะ สนใจรายการไหนก็ทักกันเข้ามานะครับ เจริญกรุงพระเครื่องยินดีนะครับ คำเดียวเท่านั้นนะ ปิด ไม่เกินสามวันนะครับ ถึงบ้านเลยนะ อ่า พระสวยๆแบบนี้นะครับ ปิดได้ปิดเลยนะครับ เจริญกรุงพระเครื่อง สนใจรายการไหนทักกันเข้ามานะครับ รายการที่ สิบแปด สี่ร้อย บาทนะครับ อ่า สำหรับวันนี้นะครับ เจริญกรุงพระเครื่องมีเพียง สิบแปด รายการเท่านั้นนะครับ สนใจรายการไหนนะ ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ ติดต่อกันเข้ามานะครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง สอง หก หก สี่ แปด หนึ่ง นะครับ เรามีบริการส่งฟรีนะครับ เก็บเงินปลายทางเท่านั้นนะครับ หรือท่านสะดวกที่จะโอนมาก็ได้นะครับ เรามีสองช่องทางนะ แต่รับประกันส่งฟรีทุกรายการเลยนะครับ สนใจรายการไหนก็อย่าลืมนะครับ ทักเข้ามาปิด บอกปิดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอขอบคุณนะครับ สมาชิกที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ขอขอบคุณนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับ ขอสำหรับวันนี้ อี พี สามสิบเก้า สวัสดีนะครับ